จะเป็นอย่างไรหากบ้านในฝันของใครหลายคนกลับกลายเป็นบ้านสยองขวัญและไม่สามารถระบุได้ว่าใครในบ้านนั้นเป็นคนหรือผี
ผมถูกรถชนนะครับ แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลย
สุขสันต์วันกลับบ้านฉายในปี 2016 ในชื่อภาษาอังกฤษ Take Me Home สุดยอดหนังผีไทยที่เข้าไปสู่ทำเนียบหนังผีไทยที่น่ากลัวที่สุดในใจใครหลายคน หนังเริ่มต้นโดยการฉายภาพของบ้านหลังใหญ่สไตล์โมเดิร์นในบ้านนั้นมีการจัดงานตัวละครก็เริ่มพูดถึงความหรูหราของบ้านและราคาของบ้านที่ถูกกว่าปกติจากนั้นก็มีการยกเค้กวันเกิดออกมาจึงรู้ว่างานนี้คืองานวันเกิดที่จัดให้กับลูกชายของบ้านที่ชื่อว่าแทนแล้วหนังก็บอกว่าบ้านแห่งนี้เป็นบ้านในฝันของครอบครัวนี้เป็นบ้านในฝันของทุกคนแต่ในห้องมืดลับของบ้านแห่งนี้มีเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าเทียนไขพูดต่อหน้ารูปภาพบนผนังเป็นการขอพรให้นางฟ้าช่วยเหลืออะไรบางอย่าง ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแทนชายหนุ่มนอนอยู่บนเตียงคนไข้ด้วยอาการโคม่าเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาเขาก็จำอะไรไม่ได้เลยจึงอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนั้นโดยการแลกกับการทำงานในโรงพยาบาลตอนกลางคืนแทนพยายามหาข่าวเก่าเพื่อสืบให้รู้ว่าเขาคือใครจนในที่สุดแทนก็รู้ว่าน่าจะเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่เมื่อ10 ปีที่แล้วนั้นเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์จึงทำการลาหมอที่ดูแลเขาแล้วกลับบ้าน เมื่อแทนเดินทางมาถึงหน้าบ้านหลังใหญ่ที่ภายนอกนั้นดูรกร้างมีหมอกปกคลุมครึ้มไปทั่วอาณาบริเวณของบ้านแม่บ้านจำแทนได้จึงพาแทนเข้าไปในบ้านแทนก็ได้พบกับทับทิมพี่น้องฝาแฝดของตนเองซึ่งเป็นผู้หญิงทับทิมแนะนำให้รู้จักกับสามีของเธอที่ชื่อว่าชีวินทับทิมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่แทนกลับมาบ้านหลังนี้จะกลับมาสมบูรณ์เหมือนกับบ้านหลังเดิมอีกครั้งเหมือนกับที่พ่อแม่ของทั้งสองคนนั้นเคยคาดหวังเอาไว้ แทนอยากรู้เรื่องราวในวัยเด็กและเรื่องราวในช่วงชีวิตที่เขาหายไปจากบ้านหลังนี้และอยากรู้ว่าเพราะเหตุใดพ่อของเขาจึงต้องฆ่าตัวตายและทับทิมพี่น้องฝาแฝดของแทนนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร เขาจึงพยายามถามแม่บ้าน แต่เมื่อแม่บ้านกำลังจะบอกก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างเป็นการขัดขวางเอาไว้ แทนก็เก็บความสงสัยในใจเอาไว้อย่างนั้น ในยามค่ำคืนนั้น บ้านหลังนี้มีความไม่ปกติหลายอย่างเกิดขึ้น เช่น มีเสียงบางอย่างดังแบบหาที่มาที่ไปไม่ได้ และที่แปลกก็คือ จุนและแจน ลูกชายและลูกสาวของทัพทิมนั้น ชอบตื่นดึก ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน เมื่อแทนถามเด็กทั้งสองก็จะบอกว่าทั้งสองนั้นไม่ใช่ลูกของทัพทิม แทนสังเกตเห็นร่องรอยทำร้ายร่างกายบนเด็กทั้งสองคน แม้ว่าจุนน้องชายจะพยายามบอกว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แจนก็ห้ามเอาไว้ บอกว่าถ้าหากบอกจะถูกฆ่าตาย แล้วแจนก็วิ่งหนีไปทันที จุนชวนแทนเล่นกระจกคือการทำตามอย่างกันเหมือนเงาในกระจก ระหว่างนั้นแทนก็ได้เห็นใบหน้าของจุนที่เปลี่ยนไป เป็นใบหน้าของผีที่มีความเละ ตาโบ ปากบิดเบี้ยว ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ใบหน้าของคนแน่ๆครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาแทนก็ได้เห็นภาพหลอนหลายๆอย่างต่อมาเรื่อยๆ และขณะที่แทนอาบน้ำนั้น หน้าอกของเขาก็มีรอยกรีดจนเลือดไหลออกมาด้วยครับ ความผิดปกติของบ้านหลังนี้ยังไม่จบเพียงแค่นั้น ยังปรากฏชัดเจนเช่น ทุกครั้งในขณะร่วมวงกินอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันนั้น ทัพทิมจะชอบบังคับให้ลูกทั้งสองคนกินสตูเนื้อ แม้แทนจะอาสากินแทนให้ ก็ถูกทัพทิมตำหนิกลับมา และทั้งสองก็ยังถูกบังคับให้กินผักในจานอาหารให้ทั้งหมด และเมื่อไม่กินก็จะถูกดุเสียงดังจนร้องไห้คาโต๊ะอาหารเลยครับ ส่วนตัวทัพทิมและสามีนั้นก็มีพฤติกรรมที่ผิดแปลกมนุษย์มนาครับ มีรสนิยมชอบใช้ความรุนแรงในขณะการมีเซ็กส์ส่วนตัวของแทนเองนั้น ดึกๆค่ำคืนก็ไม่ยอมหลับยอมนอนครับ ชอบเดินสำรวจไปมารอบบ้าน จนป้าแววแม่บ้านของบ้านก็มาเตือนและขอร้องว่า ดึกดื่นค่ำคืนไม่ให้ออกมาเดินเพ่นพ่าน ก่อนจะนอนก็ขอให้ไหว้พระสวดมนต์ทำจิตใจให้สงบ และโดยเฉพาะเวลาช่วงเช้ามืด ช่วงตี 4ถึงตี 5นั้น ห้ามออกมาเดินเพ่นพ่านอย่างเด็ดขาด โดยให้เหตุผลว่าคุณทัพทิมไม่ชอบ และมันเป็นเวลาที่ผีออก จุนลูกชายของบ้านมีนิสัยชอบนอนละเมอเดินไปรอบบ้านครับ แทนจำเป็นจะต้องมานอนเป็นเพื่อนจุนและแจง ในคืนหนึ่งแทนตื่นขึ้นมาเห็นแจนนั่งอยู่ใต้เตียง มีอาการตื่นกลัว แทนจึงถามว่าเป็นอะไร แจนเล่าว่าจุงกำลังเล่นกับผี แม้ว่าแทนจะบอกแจนว่าผีไม่มีจริง แต่แจนก็ยืนยันว่าในบ้านหลังนี้มีผีจริงๆ และที่จุนกำลังเล่นอยู่นั้นก็คือกำลังเล่นกับผีเองครับ แทนจึงถามแจนว่าถ้าผีมีจริงจะทำยังไงไม่ให้ผีมาหลอก แจนก็ตอบกลับไปว่า ต้องไม่ทำให้ผีรู้ว่ามันคือผีครับ และถ้าผีรู้ตัวว่าตัวเองเป็นผี ผีจะโกรธมาก แจนยังเล่าให้ฟังอีกว่า เธอเห็นผีผู้หญิงเดินไปเดินมาทั่วบ้าน บางคนก็รำไปทั่วบ้าน บางทีก็เจอผีที่แต่งตัวแบบคนยุคโบราณ แจนยังย้ำเตือนแทนว่าเวลาที่จุนเล่นกับผีนั้นห้ามเข้าไปยุ่งเด็ดขาด เพราะผีจะไม่พอใจ แต่ตัวแทนเองนั้นก็คิดว่าทั้งหมดคือเรื่องไร้สาระ แทนจึงเข้าไปเขย่าตัวจุนครับ และเมื่อจุนรู้สึกตัว แทนและเด็กทั้งสองก็เลยเจอผีเข้าเต็มๆครับ คราวนี้จุนบอกกับแทนว่าแทนอยู่ที่บ้านหลังนี้ไม่ได้แล้ว แจนก็เตือนน้องชายของตัวเองว่าอย่าพูดเรื่องนี้ออกไป เดี๋ยวแทนจะรู้ว่าจุนเป็นผี ส่วนจุนก็สวนกับแจนไปทันทีว่าตัวแจนนั่นแหละที่เป็นผี สิ่งที่แทนเห็นเพิ่มเติมในคืนนั้นก็คือชีวิน สามีของทัพทิม ได้ผสมยานอนหลับไว้ในไวน์ให้ทัพทิมกินก่อนนอนครับ และในคืนนั้นอยู่ดีๆ ทัพทิมก็บอกกับชีวินว่าเธอได้เปลี่ยนชื่อเป็นโฉมนภาแล้ว ทัพทิมแสดงความผิดปกติทางจิตออกมาอย่างรุนแรงเลยครับ ยังไม่จบเพียงแค่นั้น ในคืนนั้นเป็นคืนที่แสนจะโหดร้ายและยาวนานสำหรับแทนครับ แทนกลับไปหาจุนและแจน ระหว่างทางนั้นเสียงปืนกระดังขึ้น ชีวินยิงปืนไปรอบบ้าน แล้วบอกกับแทนว่าบ้านหลังนี้อยู่ไม่ได้แล้ว พวกเขาทั้งสองคนต้องหาทางออกจากบ้านหลังนี้ไปให้ได้ จากนั้นชีวินก็ไล่ยิงแม่บ้านจนเสียชีวิต ซึ่งเหตุการณ์ไล่ยิงนี้ ทัพทิมก็ได้ยืนเฝ้ามองเหตุการณ์ด้วยความนิ่งเฉยและความเยือกเย็น ส่วนแทนก็เริ่มสับสนแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้กันแน่ แทนเห็นทัพทิมเดินขึ้นไปชั้นบนของบ้านครับ เขาจึงวิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว ด้วยความห่วงว่าชีวินอาจจะยิงทัพทิมเป็นรายต่อไปก็ได้ แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือ แทนเห็นแจนและจุนนอนตายที่โต๊ะอาหาร แทนตกใจมาก จึงขึ้นไปข้างบนของบ้าน ก็ได้เห็นชีวินกำลังจ่อปืนไปที่คางของตัวเองครับ ยังไม่ทันจะได้พูดอะไร ชีวินก็เหนี่ยวไกลปืนปิดชีวิตของตัวเองแบบที่แทนไม่ทันตั้งตัวเลยครับ แทนตกใจอย่างสุดขีดวิ่งหนีไปรอบบ้าน แล้วเขาก็เห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งกำลังผูกคอตาย แกว่งตัวไปมากระทบกับกระจกบ้าน ยังไม่ทันที่แทนจะตั้งสติได้ ก็เกิดแสงไฟแฟลชวาบขึ้นจากกล้องถ่ายภาพ แล้วก็เห็นภาพทับทิมกำลังจัดร่างไร้ลมหายใจของชีวิน แจนกับจุน ภาพถ่ายในชุดแต่งตัวที่สวยงาม แทนจึงเข้าใจแล้วว่าเขาถูกผีหลอกครับ ทุกคนในบ้านหลังนี้เป็นผีทั้งหมด แทนจึงรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดวิ่งหนีออกจากบ้านทันที แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เพราะเมื่อแทนเปิดประตูรั้วหน้าบ้านออกไปได้แล้ว ทุกอย่างมันก็หมุนวนกลับเข้ามาใหม่ แทนกลับเข้ามาอยู่ในเขตรั้วบ้านอีกครั้ง เมื่อแทนหันหลังกลับมา ก็เห็นว่าแม่บ้านก็เพิ่งตักบาตรเช้าเสร็จครับ แล้วพูดกับแทนว่าทุกคนคงดีใจมากที่ได้เห็นแทน แทนจึงจำใจขึ้นรถกอล์ฟกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้งอย่างหวาดกลัวและตื่นตระหนกครับ แล้วดวงวิญญาณทุกตนในบ้านนั้น ก็ยังวนเวียนใช้ชีวิตแบบเดิมในบ้านหลังนี้อีกครั้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ จากนั้นหนังก็นำเราเข้าไปสู่ความหฤหรรษ์ผีหลอกแบบ non-stop เรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไร และมีความลับอะไรซ่อนอยู่ในบ้านในฝันหลังนี้บ้าง สามารถติดตามชมสุขสันต์วันกลับบ้านได้ทาง Netflix ครับ สุขสันต์วันกลับบ้านเป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญสยองขวัญจากผู้กำกับฝีมือดีก้องเกียรติโขมสิริ งานนี้แกทั้งกำกับและเขียนบทเองเลยครับ ส่วนนักแสดงนั้นก็เชื่อฝีมือได้เลย โดยเฉพาะแทนรับบทโดยมาริโอ เมาเลอร์ ถึงเวลานี้แล้ว นักแสดงหน้าหวานคนนี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาอย่างเดียวนะครับ แต่ฝีมือในการแสดงนั้นถือว่าเฉียบขาดใช้ได้เลยครับ สุขสันต์วันกลับบ้านเป็นการประกาศว่ามาริโอ เมาเลอร์นั้นสามารถถ่ายทอดอารมณ์ขั้นสุดได้จนเราเชื่อจริงๆ ว่าเขานั้นโดนผีหลอกหลายตลบผีหลอกจนเกือบตายเลยครับ เนื้อเรื่องก็มีความสลับซับซ้อนแบบหนังตระกูลสืบสวนสอบสวนจิตวิทยาสยองขวัญ หนังมีลับลมคมในค่อนข้างมาก ชาญฉลาดในการเปิดเผยเนื้อหาทีละส่วน จากนั้นก็หักมุมเราแบบหลายตลบ ใครชอบคาดเดาเรื่องจะเข้าทางสุขสันต์วันกลับบ้านมากเลยครับ เวลาในการเล่าเรื่องนั้นก็เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆครับ คือเพียงไม่กี่นาทีภายในคืนนั้น และเมื่อหนังต้องการจะดึงเราเข้าเรื่อง ก็ใช้เวลาได้คุ้มค่ามากๆ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นจากเริ่มจนจบภายในคืนเดียว ผู้ชมจะพบกับผีหลอกได้ในช่วงเวลาตั้งแต่ 20 นาทีของหนัง ไปจนจบเรื่องเลยครับ ผีที่นำมาใช้งานนั้นก็มีความหลากหลาย มีทั้งผีแต่งชุดละครแบบไทยเดิม หลอนแบบไทยๆ และผีไทยหลอนแบบฝรั่ง มีฉากผีที่ถือว่าเป็นฉากจำอยู่หลายฉากมากๆเลยครับ แต่มีที่ติดตามมากๆก็คือ ฉากพระไล่ผีที่ผีสามารถสวดมนต์แบบพระได้ ฉากนี้ผมชอบมากพอๆกับฉากไล่ผีในตำนานของหนังเรื่อง The Exorcist ที่ฉายปี 1973 เลยครับ การออกแบบเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆนั้นก็ถือว่าดีมาก การจัดองค์ประกอบศิลป์ จัดฉาก จัดแสงสี ถือว่าดีมากครับ ทุกองค์ประกอบของความเป็นหนังผีในสุขสันต์วันกลับบ้านนั้น เรียกได้ว่าสะใจแฟนหนังผีสยองขวัญอย่างแน่นอน ใครชอบดูหนังผีแนวหลอกหลอนแบบ non-stop เรื่องนี้ไม่ผิดหวังครับ บรรยากาศและปมบางอย่างนั้นดูแล้วมีความเป็นอินเตอร์มากๆ หากนำไปฉายในเมืองนอกผมว่าหนังเรื่องนี้ฝรั่งดูแล้วก็สามารถเข้าใจได้ทันทีครับ อาจจะมีจุดที่ไม่ชอบอยู่บ้างก็คือ การเฉลยของเรื่องนั้น ผมว่ามันไม่ยากเกินคาดเดาเลยครับ ความดุเฮี้ยนบางอย่างของผีก็คลี่คลายง่ายเกินไปครับ นอกจากนั้นก็ดีงามเกินจะชมแล้วล่ะครับ จากที่กล่าวมาจึงทำให้ใครหลายคนยกย่องให้สุขสันต์วันกลับบ้าน เป็นหนังผีไทยที่สร้างบรรยากาศความหลอกหลอน ความกลัวได้ดีที่สุดเรื่องหนึ่งของไทยเลยครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบสุขสันต์วันกลับบ้านเอาไว้ที่ 8 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ก่อนจะจากกันไป ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆ ครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ